ขอโอกาสครับ คืออยากอยากจะถามเกี่ยวกับผ้านะครับ
ครับ
พอดีผมอยู่วัดบ้านเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ยวัดบ้านเขาจะใช้ผ้า ผ้าที่ซื้อ ตามตลาด ซึ่งจะเป็นผ้าประมาณห้าขัน
ครับ
ทีนี้ผ้ามันที่ผมทราบเนี่ยรายละเอียดจะมีห้ามีเก้ามีสิบเอ็ดใช่ไหมครับ
ครับ
เราเราอันไหนที่มันมันมันถูกต้องอะไรยังไงครับ เพราะว่าได้ข่าวว่า อ่า ที่ที่พอทราบมาคือห้าขันนี้เป็นผ้าเณร ถูกต้องไหมครับ
อ่านิมนต์ท่านพระอาจารย์มหามรชัยครับพูดเรื่องผ้าจีวรค้างไว้นิมนต์ ละเอียดนิดหนึ่งครับ
ขอกราบนะครับ เรื่องผ้าจีวรนะครับ เรื่องขันเมื่อกลางวันนี้ก็ไม่ทันได้พูดนะครับ
ไม่ได้พูดด้วยเหรอครับ
เวลา
มาหมดก่อน
น้อยนิดหนึ่งนะครับก็พูดแต่ว่าจีวรไตรจีวรนั้นมีอะไรบ้าง
อ๋อ
ก็พอดีก็เสริมนะครับตรงนี้เนาะ
ครับ
ถามมาก็ดีนะครับถูกต้องถามในสิ่งที่ อยากจะพูดพอดีเหมือนกันนะครับเรื่องขันจีวรเนี่ยพระเจ้าอนุญาตไว้นะครับจีวรที่เป็นขันเนี่ย ท่านอนุญาตจีวรห้าขันนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยห้าขันเป็นขันขี้นะครับห้าขัน ถ้าอย่างมากนะก็เป็นร้อยก็ได้นะครับแต่ว่าก็ต้องร้อยหนึ่งใช่ไหมครับต้องเป็นขี้นะครับไม่เป็นคู่นะครับเป็นคลี่ขันขี้
ครับเป็นขี้นะครับ ครับ
ให้เป็นร้อยก็ได้ อันแต่อย่างต่ำก็ห้าขันครับนะสามขันไม่ได้ถึงไม่จะเป็นขันขี้แต่ก็ไม่ได้นะไม่ต้องพูดถึงขันเดียวใช่ไหมครับ อันเป็นขันในขันหนึ่งหนึ่งก็จะประกอบด้วย นะ มณฑลครับมณฑลนะคือ เป็นส่วนใหญ่นะครับมณฑล นะเหมือนกับบิ้งนานะเพราะว่าแบบนี้มาจากอะไรครับ มาจากบิ้งนาของเมืองอะไรครับ เมืองมคธนะครับนะตอนที่พระเจ้านะท่านบอกกับพระอานนท์ว่าเธอสามารถที่จะนะ
มคธ
ออกแบบจีวรนะครับนะคิดแบบจีวรที่เราให้นายเนี้ยได้ไหม นะครับเป็นขันเป็นบิ้งนานะครับ ในมณฑลหนึ่งเนี่ยนะคลี่ให้ดูก็ได้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นจีวร ห้าขันนะครับนะเป็นของสามเณรนะ นะครับเห็นครับมีห้าขันนะครับ อันนี้ก็จะผืนใหญ่ ผืนต้นใหญ่นะครับผืนใหญ่ในขันนั้นนะครับที่อาจารย์ชี้อยู่เป็นมณฑลนะครับ แต่ที่นี้พอมณชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่เป็นมณฑลใหญ่กับช่องใหญ่แต่ช่องเล็กก็เรียกว่าอัฏฐมณฑลนะครับคือครึ่งของมณฑลใหญ่มันจะครึ่งหนึ่งนะครับกึ่งหนึ่ง อัฏฐมณฑลโดยทั้งกึ่งก็คือครึ่งมณฑล มีเท่ากับ สองหนึ่งส่วนในสองในมณฑลใหญ่นั้นหนึ่งครึ่งหนึ่ง ในส่วนของขันหนึ่งแล้วก็ ตัวที่คั่นระหว่างนะครับเรียกกุสิครับเรียกอัฏฐกุสิ อ่าอัฏฐกุสินะครับขั้นที่ระหว่างมณฑลกับ อัฏฐมณฑลเรียกว่าอัฏฐกุสิ ส่วนกุสิยาวหรือว่าอนุวาตเป็นต้นนะก็ชื่อว่ากุสิธรรมดาครับ กุสิธรรมดาเหมือนกันเป็นชื่อกุสิธรรมดา เนี่ย ทีนี้ในห้าขันเนี่ยนะส่วนตรงคอครับหรือว่าบางที่ก็บอกว่าผ้าที่ปิดตรงคอก็ได้ผ้าที่เป็นผ้าปะเอามาปะก็ได้ให้มันมั่นคงนะครับหรือว่า อาจารย์บอกว่าผ้าที่ปิดที่คอเรียกว่าคีวยกะตรงกลางเนี่ยนะครับขันตรงกลางนะครับ นะครับ ตรงกลางนะ แล้วผ้าทางล่างนะครับที่ปิด ระหว่างแข้งเวลาห่มแล้วเนี่ยเรียกว่าชังเคยกะ สองกันข้างครับ ชังเคยกะชังข้าวแข้งนะครับ ไม่ได้ทำใช่ไหมครับแต่มันก็ อ่า ที่คอ ขาดที่แข้งเหมือนกันนะครับเวลามันเดินสีไปนานๆนะ นะครับเวลาสังเกตดูนะครับสบงเรานะถ้าเป็นผ้ามัสลินหรือว่าเป็นผ้าซันฟอร์ไลจะเห็นว่ามันจะมีรอยขาด ตรงบริเวณปลายปลายผ้าเกิดจากการเสียดสีของการเดินระหว่างแข้งนะครับ นี่ แล้วก็มีหลายชื่อนะครับหลายเรียกชื่อหลายอย่างทีนี้หาว่าห้าขันเนี่ยอย่างต่ำก็ห้าขันครับต่ำกว่านั้นใช้ไม่ได้นะครับต้องอธิษฐานเป็นอย่างอื่นจะจะเป็นบริขารโจร ได้นะครับอย่างอื่นแต่ว่าจะอธิษฐานเป็นพระไตรจีวรเนี่ย ก็ไม่ได้นะครับไม่ได้นะ
ขอโอกาสแทรกนี่ครับอาจารย์ ท่านเขาถามว่าได้ยินมาว่าไอ้ไอ้ไอ้ห้าขันมันเป็นจีวรเนน อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ ตอนบัญญัติเนี่ยท่านก็ไม่ได้บอกว่าให้ ต้องห้าขันของเณรนะครับหรือว่าเจ็ดขันของพระเก้าขันของพระไม่ได้บอกนะครับเพียงแต่ว่าจีวรนี้ สมควรแก่สมณะบริโภคที่พุทธเจ้าประทานไว้ให้ก็อย่างต่ำห้าขันครับได้ทั้งพระทั้งเณรนะครับ พระก็ใช้ได้นะครับสามเณรก็เป็นเหล่ากอสมณะก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าสิกขาบทของเณรเกี่ยวกับพระไตรจีวรเนี่ย ไม่มีนะครับไม่ได้มีตรงนี้นะครับนั้นธุดงค์ของเณรจึงมีสิบสองข้อเว้นข้อ ติจีวริกังคะไปข้อหนึ่งนะครับธุดงค์ของเณรธุดงค์พระจะมีสิบสามของเณรมีสิบสอง แต่ว่าก็ควรจะมีขันเหมือนกับพระนั่นแหละนะครับเหมือนกับพระภิกษุใช้ ทำไมต้องขันขี้นะ เอออันนี้นะครับต้องมาคิดกันอีกทีนะครับมาเทียบเคียงแล้วก็ไม่เห็นมี ตรงไหนบอกนะครับครูบาอาจารย์มีในไหมครับตรงนี้ครับ
ครับขอโอกาสพระเถระเคยได้ยินมาว่านะครับบอกว่าขันขี้เนี่ยปกติ ขันตรงกลางมันจะมาอยู่ตรงระหว่างหลังพอดีใช่ไหมครับอาจารย์
อ๋อ
มันอยู่ตรงคอพอดีทีนี้เวลาเดินไปหรือไปเนี่ยมันจะแดดมันจะถูกข้างหลังนะมันจะเปื่อยมันจะผุพังอยู่ข้างหลังนั่นบ่อยเราเวลาเราห่มผ้ามันจะซีดอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับจะเห็นไหมครับ
อ่าครับ
ทีนี้เวลามันเปื่อยมันผุมันพังมันจะเปลี่ยนเฉพาะข้างหลังนั้นได้มันจึงจะเป็นต้องใช้ขันขี้
อ๋อเปลี่ยน
อ่าตรงกลางพอดี นะครับมันจะไม่ต้องเปลี่ยนทั้งผืน
อ๋อสม ใช่สมัยก่อนนี่ก็ผ้านี่ค่อนข้างหายากนะครับ
นะครับ ครับ
จะหาทีก็ได้ผ้าสักผืนสักชิ้นขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะต้องเข้าไปในป่าช้าบ้างหรือว่ายอบางท่านก็ไม่ค่อยมีลาภ นะครับลาภมันคือสิ่งที่ควรจะได้อะลาภคือจีวรปัจจัยสี่ต่างๆไม่ได้ง่ายๆอาจจะบุญน้อยหรือว่าเป็นผู้บวชใหม่ ต้องเก็บผ้าตามที่ที่เก็บไว้บ้างของสงฆ์ก็ไม่ค่อยจะมีพระก็มากเป็นหมื่นๆรูปนะ ไม่ใช่แค่นี้นะครับของเราในมาแค่นี้น้อยนะครับของท่านสมัยก่อนหลายพันหลายหมื่น งั้นผ้าก็ไม่ใช่ง่ายงั้นผ้าถ้าเปื่อยไปก็ต้องซ่อมใช่ไหมครับงั้นตรงกลางเนี่ยนะมันก็จะเปื่อย ง่ายเปื่อยก่อน หมายถึงว่าผ้าที่อยู่สองข้างนี้ก็อาจจะ ที่ไม่ใช่ขันกลางก็จะยังมีสภาพดีอยู่ถ้ามันเปื่อยตรงไหนก็ เปลี่ยนตรงนั้นครับเลาะเปลี่ยนในสมัยหนึ่งนะพระภิกษุรูปหนึ่งครับพระพุทธเจ้ายังไม่ได้อนุญาตเรื่องปะ ท่านก็เลยเอ๊ะพระพุทธเจ้าอนุญาตสบงชั้นเดียวนะครับจีวรก็ชั้นเดียวสังกติสองชั้นแต่ว่าสบงของเรานี่ปะจะทำยังไงดี ผ้ามันขาดตรงนั้นแล้วก็เลยเลาะครับเลาะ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 นะเอาผ้ามาปะ ตรงบริเวณที่ปะน่ะตรงกลางน่ะตัดเนื้อผ้าออกจะมีชั้นเดียว ด้านที่ปะไปก็จะติดกันนะครับชุนให้เรียบร้อย นั้นในฐานะนี้ก็สามารถที่จะ ท่านก็คิดว่าไม่น่าจะผิดอะไรพระเจ้ามาทรงพระเจ้าทรงเห็น ทรงประทับอยู่แล้วก็เดินมาแล้วก็เห็นก็ถามเธอทำอะไรปะก็สรรเสริญในฐานะนี้นะควรปะจีวรนะครับปะใช้พระองค์ก็ทรงสรรเสริญนั้น นั้นการซ่อมแซมจีวรเนี่ยในฐานะนี้ก็ควรงั้น บอกว่าทำไมถึงมีขันขี้นะครูบาอาจารย์ก็ให้ในมาอย่างนี้นะ
ครับ
มีการเปลี่ยนครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้ถ้าหากว่าขันตรงกลางนี่มันผุไปสบงครับเห็นง่ายนะตรงตรงไหนครับจะขาดกันตรงไหนครับ อ่าตรงก้นนะครับสมณเณรขาดบ่อยไหมครับ ขาดบ่อยมากตอนไหนครับ
ตอนนั่ง
ตอนนั่งนะครับนะดังแกวกเลยนะครับนะต้องไปปะนะครับตรงนี้ต้องปะนะครับนะปะแล้วแต่ไม่ใช่ปะเพื่อเท่นะครับ นะโอ้โหบางคนนี่ปะใหญ่เลยครับรอยขาดนิดเดียวนะใส่ฝ่ามือหนึ่งครับนะโอ้โหทำเป็นรูปดาวกระจายนะครับเป็นรูปปะนี่ก็ตามสมควรนะครับนะต้องดูความมั่นคงดีกว่านะครับใส่ใจว่า เพื่อให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธานะนะครับคนเห็นเข้าก็ไม่ใช่ว่าเออหวือหวาเป็นแฟชั่นนะอันนี้นะทำให้เกิดความมั่นคงแล้วก็ความสำรวมด้วยในสิกขาบทอันนี้ก็ตอบว่าเพื่อ ประโยชน์ในการอันนี้คืออัตโนมัตินะ ก็คิดว่าประโยชน์แก่การ ซ่อมนะครับแล้วก็รักษาผ้าด้วยนะนะครับขันขี้ตอบแค่นี้ครับอาจารย์ครับ
ครับ อ่ะครับก็ขอบคุณพระอาจารย์นะครับ ก็ ท่านพระอาจารย์มหามรชัยเนี่ยนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการตัดเย็บจีวร นะครับ เรื่องการตัดเย็บจีวรเนี่ยท่านเลยนะครับ ผมยังตัดไม่ตัดไม่สวยครับแต่ท่านเย็บท่านตัดเนี่ยฝีมือประณีต เรื่องการถักถลกบาทเนี่ยต้องถามท่านเรื่องความประณีตของท่านเนี่ยนะครับ นะ ทำอะไรต่างๆขาบาททำสวยๆงามๆเนี่ยนะต้องถามท่านนะครับท่านจะมีฝีไม้ลายมือในเรื่องของบริขารเนี่ยนะครับจริงๆท่านบอกว่าต้องการจะมานำเสนอเรื่องของการ ทำบริขารด้วยซ้ำไปนะครับว่าตัดเย็บจีวรตัดเย็บยังไงมันจะ อ่า ได้รวดเร็วและสะดวกแล้วก็สวยงามด้วยด้วยเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยประหยัดผ้าด้วยอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าเราก็ไม่มีเวลาที่จะเตรียมตัวมากนักในการทำจริงๆเวลาเตรียมตัวก็มีเราแต่ว่าเรามีการเรียนการศึกษาการสอนอะไรต่างๆมากมายแล้วก็จึงไม่มีเวลาที่จะมาเตรียมในเรื่องของการพูดมากมายนะครับ นะนะก็ฝากพวกเรานะครับ ต่อจากนี้ไปนะว่าวันพรุ่งนี้นะครับเมื่อเห็นพระเณรรูปใดห่มผ้าไม่เรียบร้อยโดยเฉพาะพระวิทยากรนั่นเองนะ นะครับพระวิทยากรรูปไหนก็ตามเตียวเห็นผมมาแล้วอาจารย์ครับผมขอโอกาสครับ ผมมีเรื่องจะพูด เรื่องอะไรครับอาจารย์ห่มผ้าไม่เรียบร้อยไม่เป็นปริมณฑลนะครับเณรช่วยบอกนะเนี่ยนะ นะครับห่มผ้าเป็นปริมณฑลอย่างไรอาจารย์สอนไปแล้วนะครับนะช่วยจี้กันช่วยบอกกันแต่เราต้องบอกด้วยความเมตตานะครับบอกว่าอย่างนี้นะมันนะเหมือนท่านพระสารีบุตรเณร ท่านพระสารีบุตรเนี่ยเป็นอัครสาวกเบื้องขวานะครับวันหนึ่งท่านพระสารีบุตรเนี่ยห่มผ้ามาเรียบร้อยสามเณรอายุเจ็ดขวบบอกพันเต ห่มผ้ามาเรียบร้อยท่านพระสารีบุตรนั่งกระโยงพนมมือใส่หัวแล้วโอ้สาธุสาธุท่านสัตบุรุษนะแนะนำเราดีแล้วใช่ไหมนี่อัครสาวกเบื้องขวาอย่างท่านพระสารีบุตรก็ยังให้สามเณรเนี่ยแนะนำในการเรื่องห่มผ้าเพราะจริงๆนั้นไม่ใช่ท่านห่มไม่เรียบร้อยเป็นปกติหรอกแต่มันเผลอไผไปไม่ได้เผลอไผเพราะอำนาจของการปราศจากสตินะครับแต่เพราะพระอรหันต์มีสติบริบูรณ์แล้วแต่ในขณะนั้นไม่ได้ใส่ใจ นะครับไม่ได้ใส่ใจเท่านั้นเองก็ทำให้หลุดล่วงไปได้นะครับงั้นก็ต้อง ตักเตือนซึ่งกันและกันนะครับสามเณรวัดดอนตัดในเณรเห็นรูปไหนห่มผ้าไม่เรียบร้อยนุ่งสบงไม่เรียบร้อยนะเณรบอกได้เลยบอกว่าอาจารย์มหานพรไม่ได้สอนอย่างนี้นี่นะนะครับอาจารย์ใหญ่อาจารย์เสาของเราไม่ได้สอนอย่างนี้นะ นะครับเลยต้องช่วยตักเตือนซึ่งกันและกันนะครับเอาละวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับพวกเรา นะครับที่ได้มาร่วมสนทนา ธรรมวินัยในหลากหลายนะถามหัวข้อนู้นหัวข้อนี้ผมเองก็ตอบไปตามภาษาผมแหละนะครับ ส่วนไหนที่มันเป็นประโยชน์เป็นสาระขอให้อิงอัดอิงทำในตามสู่สุตานโรม นะครับอาจริยวาทและอัตโนมัติเนี่ยก็เอาไปนำไปใช้นะครับไปเพื่อปฏิบัติกันนะครับก็ขอบุญกุศลหนึ่งใดที่ได้กล่าวทำแสดงธรรมในขอบุญกุศลหนึ่งนั้นยังจงเป็นปัจจัย ให้ในบรรลุสิ่งที่ปรารถนาในอนาคตการอันใกล้นู้นนะครับ และบุญส่วนนี้ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาร่วมบุญกันด้วยบุญกุศลของเราทั้งหลายก็ขอความปรารถนาของเราและท่านทั้งหลายจงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทุกคนทุกท่านเทอญ